สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThaiStyleLife ค่ะ และวันนี้ดาอยู่ที่อุทยานร้อยปีของจุฬานะคะ และวันนี้ดาจะพามาชมบรรยากาศที่สวยงาม แล้วก็มาชมพลุไฟสวยๆที่สะพานตากสินนะคะ เราจะมาที่นี่ก่อนเพื่อว่าจะมาพักผ่อนนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะไปที่ไหนค่ะทุกคนได้ยินข่าวว่าที่นี่สวยมาก เลยอยากจะพาทุกคนนะคะเข้ามาชม และทีนี้นะคะมีน้องๆมาถ่าย TikTok กันค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เป็นสีสันอีกแบบหนึ่งของที่นี่จะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มีน้องๆหนูๆนะคะ มาถ่ายวิดีโอมาถ่าย TikTok ก็ถือว่าเป็นสีสันของใจกลางกรุงแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะแล้วก็จะมาชมความสวยงามนะคะ มาดูว่าผู้คนคือแบบว่าแห่แหนกันไปที่สะพานตากสินนะคะ เพื่อที่จะไปดูพลุไฟไปดูบรรยากาศส่งท้ายกันนะคะ ดูว่าจะมีความคึกคักขนาดไหนคะทุกคน ใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่ต้องมาให้ได้นะคะ เพราะว่ามีห้างสรรพสินค้า แล้วก็อยู่ในใจกลางกรุงคือสะดวกสบายมากๆ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสะพานตากสินนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะค่ำละ ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือมุ่งหน้าไปเพื่อที่จะไป เขาเรียกว่าดูพลุไฟเนาะ เราไม่ได้ไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เพราะว่าเข้าไม่ได้ค่ะ ตอนนี้คนเยอะมากๆ เลยมาที่สะพานตากสินกัน สะพานตากสินวันนี้แตกจริงๆค่ะทุกคน สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาคือขึ้นไม่ได้ค่ะ คนแน่นขนาดขึ้นไปนี่คือโอ้แน่นมากๆ เดินแทบไม่ได้เลยนะคะ ในจุดนี้ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะคะ แต่เราจะพาไปอีกจุดหนึ่งค่ะ เดินผ่านไปตรงถนนของโรงแรม เราจะเดินผ่านไปที่โรงแรมแชงกรีล่านะคะ ตรงนั้นก็จะมีต้นไม้ด้วยไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่านะ แต่ก่อนที่จะดูพลุไฟทุกคนเราพาทุกคนมาชมตลาดค่ะที่บางรักนะคะ อยู่ตรงนี้เรียกว่าซอยเจริญกรุง 50 นะคะ อยู่ตรงข้างห้างเลยค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าด้วย และตรงนี้นะคะจะมีขายของด้วยความตรงนี้ปีใหม่นะคะ ก็หลายๆร้านก็ปิดไปแล้วเรามาดูกันว่าช่วงนี้อะไรที่ขายดี ร้านอาหารที่นี่นะคะ วันนี้ก็คือบางร้านก็ต้องจ่าย 500 บาทเพื่อที่จะขึ้นไปชมพลุไฟนะคะ แล้วก็จะมีค็อกเทลให้ 1 อย่าง ก็คือด้วยความเข้าไปถามแล้วนะคะ ก็เจ้านายก็บอกว่าไม่โอเค ก็โอเคค่ะ ไม่โอเค เราก็มาเดินตลาดกันก่อนเลย และที่ขายดีที่สุดก็น่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับคืนนี้เลยนะคะ ก็อย่างเช่น ที่ใส่ผมที่คาดผมนะคะ ก็จะขายดีที่สุด แล้วก็อาหารแบบ ของกินง่ายๆนะคะ อย่างหมูย่าง คอหมูย่างตรงนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ บรรยากาศตอนนี้ผู้คนคึกคักมากเลยค่ะ ใครที่อยู่แถวๆนี้นะคะ ก็จะรู้เลยว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง อันนี้นะคะ ไก่ย่างไม้ละ 20 บาททุกคนไม่แพงเลยค่ะ ปลาเผานะคะ ปลานิลเผาชุดละ120 บาทนะคะ ก็จะหมักแล้วก็หมักเกลือย่างกันสดๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวละ 120 ก็กินแบบกำลังดีเลยนะคะ ใครที่ชอบกินปลาเผานะคะ ร้านนี้ก็แนะนำค่ะ แล้วเราจะพาไปดู ส่วนบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าห้างสรรพสินค้า ตอนนี้ได้เวลาแล้วเราจะไปชมบรรยากาศการ ชมพลุไฟในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้นะคะ หลายๆร้านนะคะ ก็ เปิดเพลงเต้นกันแบบนี้เลย มาแล้วค่ะ Happy New Year
Junge! Junge! Was ein fetter Bäume, Junge! Ja, eigentlich müssten die jetzt nochmal richtig loslegen. Ja, jetzt aber. Ja, jetzt haben sie die Erwartung geweckt, aber jetzt
บรรยากาศคึกคักมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูร้านอื่นๆกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งที่ไม่เคยออกมาชมพลุไฟเลยก็ได้มาเจอแล้วนะคะ แล้วก็มาทานอาหารอร่อยๆขอบคุณเจ้านายที่น่ารักมากๆที่พามาหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ก็ได้มาทานอาหารแล้วก็ได้มาเจอเหล่ายูทูบเบอร์เพื่อนๆชาวต่างชาตินะคะที่เพิ่งมาเจอกันแล้วก็ได้มาแจมกันได้มานั่งคุยกันพูดคุยกันในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขมากๆแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ